Beta Young Entrepreneur สร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่พาน้องๆทุกคนมาร่วมฉลองแสดงความยินดีกับน้องทั้งหมด 14 คนในรุ่นที่ 6 นะครับที่จบการศึกษาและพร้อมที่จะก้าวไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ Beta Young รุ่นที่ 6 นะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่าง 3 หน่วยงานนะครับสภาหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แล้วก็มูลนิธิสิริวัฒนภักดี โครงการนี้เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ปลูกฝังนะครับแล้วก็เสริมสร้างน้องๆให้เกิดเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับเพื่อสังคมจะมีการเรียนรู้การทำธุรกิจนะครับแล้วก็รู้จักในการให้เพื่อคืนให้กับสังคมด้วย ในเชิงของธุรกิจแล้วเนี่ยน้องๆทุกคนที่ จบจากโครงการยังมีการแบ่งปันให้กับสังคมในแง่มุมต่างๆด้วยก็ต้องถือว่าเกินกว่าที่คาดหวังไว้ครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา